ถ้ามีคนหนึ่งแกล้งทำตัวเป็นขอทาน เพื่อทดสอบหัวใจของคุณ คุณจะยังยื่นมือช่วยไหม หรือจะหันหลังหนีเหมือนที่ใครบางคนทำ แต่เรื่องนี้ไม่ได้จบแค่การทดสอบ เพราะสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง กลับเป็นความจริงที่ไม่มีใครคาดคิดได้เลย เสียงฝนโปรยเบาๆ กลิ่นดินและแววตาของชายชราข้างถนนกำลังจะเปิดเผยความลับ ที่เปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาล เสียงฝนโปรยลงเบาๆ กลิ่นดินชื้นลอยอบอวลในอากาศ น้ำฝนหยดลงบนพื้นซีเมนต์เป็นจังหวะ แป้งเดินถือถุงของกินออกมาจากตลาด เสื้อผ้าเธอเปียกชื้นจากละอองฝน ขณะกำลังจะข้ามถนน สายตาเธอสะดุดกับชายชรานั่งข้างถังขยะ ผ้าขี้ริ้วพันรอบขา มือสั่นถือถ้วยเหล็กเก่า เสียงสั่นพร่าขอเศษเงิน แป้งชะงัก หัวใจเต้นแรง เธอเหลียวมองซ้ายขวา ผู้คนเดินผ่านโดยไม่สนใจ เธอค่อยๆเดินเข้าไป ในใจมีทั้งสงสารและระแวง เธอหยิบข้าวกล่องจากถุง ยื่นให้ชายชรา เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาขุ่นมัวแต่คมกริบ ขอบใจนะหนู เสียงนั้นสั่นแต่หนักแน่น แป้งพยักหน้า แต่จู่ๆกลิ่นน้ำหอมจางๆที่คุ้นเคย แต่เข้าจมูกเธอ กลิ่นเดียวกับที่บ้านแฟนของเธอใช้ เธอขมวดคิ้ว มือที่ถือถุงสั่นเล็กน้อย ชายชราโน้มตัวเข้ามาใกล้ แววตานั้นเหมือนใครบางคน แป้งก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัด เสียงฝนดังขึ้นเรื่อยๆ น้ำเริ่มขังรอบเท้าทั้งคู่ ชายชราหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้น ชวนให้ขนลุก หนูแป้งไม่จำเสียงนี้เหรอ เธอชะงัก ริมฝีปากแห้งผาก เธอพยายามกลืนลมหายใจ คุณพ่อ ชายชรายิ้มมุมปาก แต่รอยยิ้มนั้นเย็นเยียบ ดีจังยังจำได้ แป้งยืนนิ่ง หัวสมองว่างเปล่า ทุกอย่างรอบตัวหมุนช้าๆ เสียงฝนเหมือนหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอเอง ดังตุบๆไม่หยุด พ่อสามีในร่างขอทาน ยกมือขึ้น เผยให้เห็นแหวนทอง แหวนที่เธอเคยเห็นตอนงานมั่น ฉันแค่อยากรู้ว่าเธอจะมองคนจนยังไง น้ำเสียงเขาเย็นเยียบ แต่แววตานั้นกลับแฝงด้วยบางอย่าง ระหว่างความผิดหวังกับความสงสัย แป้งอ้าปาก แต่เสียงไม่ออก ราวกับลมหายใจถูกขโมยไป ชายชราลุกขึ้นช้าๆน้ำฝนไหลตามร่องแก้ม ผสมกับน้ำตาที่ไม่รู้ของใคร เธอผ่านการทดสอบแล้วแต่ เสียงเขาขาดหายไปกลางฝน แป้งก้าวเข้าไปใกล้ แต่ทันใดนั้นเอง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น สายฟ้าแหวกท้องฟ้าสีเทา แป้งสะดุ้ง มือกำถุงของแน่น หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมา ชายชราหรือพ่อสามีของเธอ ยืนนิ่ง แววตาแข็งกร้าวขึ้นอย่างแปลกประหลาด เธอพยายามพูด แต่ลิ้นพันกัน คะคุณพ่อหมายความว่ายังไงแต่อะไรคะ เขาหันมาช้าๆใบหน้าเปียกฝนสะท้อนแสงฟ้าแลบ เผยรอยยิ้มจางๆที่เต็มไปด้วยความเจ็บลึก แต่เธออาจไม่รู้ว่าสิ่งที่เธอทำก่อนหน้านี้ฉันเห็นหมดแล้ว แป้งขมวดคิ้ว สมองเริ่มสับสน หนูทำอะไรเหรอคะ เธอถามเสียงสั่น ฝนเทกระหน่ำแรงขึ้นจนมองแทบไม่เห็นถนน พ่อสามีถอนหายใจยาว เมื่อวานคนขอทานอีกคนที่ตลาด เขามาขอข้าวเธอ เธอปัดมือเขาออกแล้วเดินหนี ฉันเห็นกับตา ราวกับฟ้าผ่าซ้ำกลางใจ แป้งยืนนิ่ง ภาพเมื่อวานแล่นกลับเข้ามาในหัว เธอจำได้ชายคนนั้นเนื้อตัวสกปรก กลิ่นแรงจนเธออดไม่ได้ที่จะเบือนหน้า เธอเดินหนีเพราะรังเกียจ ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะให้ เธอก้มหน้า น้ำฝนหยดจากผม ผสมกับน้ำตาที่ไหลไม่หยุด หนูขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจ แต่เสียงพ่อสามีแทรกขึ้นทันที การทำดีมันไม่ใช่แค่กับคนที่ดูดีหรือสะอาด แต่ต้องทำด้วยใจที่ไม่ตัดสิน เสียงของเขาแผ่วเบา แต่แทงลึกเข้าไปในหัวใจเธอ เธอสั่นสะท้าน ภาพในหัวพร่าเลือน ทุกเสียงรอบข้างเงียบลงเหลือเพียงเสียงฝน จู่ๆพ่อสามีทรุดตัวลง มือหนึ่งจับหน้าอกแน่น ร่างกายเริ่มสั่น แป้งรีบเข้าไปพยุง คุณพ่อเป็นอะไรคะ เสียงของเธอสั่นอย่างหวาดกลัว เขามองหน้าเธอ ดวงตาเริ่มพร่า ริมฝีปากขยับช้าๆ บางครั้งบทเรียนสุดท้ายต้องแลกด้วยบางสิ่ง คุณพ่ออย่าพูดแบบนั้นนะ เธอตะโกน มือเย็นเฉียบของชายชรากำมือเธอไว้แน่น แรงกำลังค่อยๆลดลง เสียงรถดังจากไกลๆ ใครบางคนร้องเรียกรถพยาบาล แต่ทุกอย่างเหมือนช้าเกินไป ฝนหยุดตก อากาศเงียบ เหลือเพียงลมหายใจเธอที่สั่นระรัว เธอมองใบหน้าเขาอีกครั้ง รอยยิ้มสุดท้ายของพ่อสามี อ่อนโยนแต่ปวดใจ แป้งทรุดตัวลงกับพื้น มือเธอจับแหวนทองที่เขาถอดไว้ในมือเธอ มันอุ่นราวกับยังมีชีวิต ในหัวเธอวงเวียนแต่คำพูดสุดท้ายของเขา ใจคนต้องมองให้ลึกกว่าที่ตาเห็น และทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหลังเธอ เสียงฝีเท้าช้าๆ พร้อมเงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นในแสงสลัว เธอหันกลับไป เงานั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามา ช้าแต่มั่นคง แป้งหอบหายใจ หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก เธอหันขวับ สายตาเบิกกว้าง ชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางทาง สวมเสื้อคลุมกันฝนสีเข้ม ใบหน้าอยู่ในเงามืด แต่เสียงนั้นเธอจำได้ เธอทำได้ดีแล้วแป้ง เธอชะงัก เสียงนั้นไม่ใช่ของพ่อสามี แต่เป็นเสียงของแฟนเธอ ต้น เขาก้าวออกจากเงา ฝนที่หยุดตกแล้วทำให้แสงจากเสาไฟส่องลงบนใบหน้าเขา น้ำฝนยังหยดจากผม สายตาเขานิ่งเย็นแต่มีบางอย่างแฝงอยู่ความเสียใจ ต้นนี่มันอะไรกัน แป้งถามเสียงสั่น มือยังจับแหวนแน่น พ่อคุณเขา ต้นเดินเข้าไปใกล้ สายตาเขาเหลือบมองร่างของพ่อที่แน่นิ่ง ก่อนจะเงยหน้ามามองเธออีกครั้ง พ่ออยากรู้ว่าเธอจะเป็นยังไงถ้าต้องเจอกับความจริงที่ไม่สวยงาม แต่ผมก็อยากรู้เหมือนกัน หมายความว่ายังไง แป้งถาม เสียงเธอเริ่มสั่น ขาอ่อนแรงจนแทบยืนไม่อยู่ ต้นยื่นมือเข้ามา แต่ไม่แตะตัวเธอ ผมกับพ่อวางแผนเรื่องนี้ด้วยกัน เพื่อดูว่าผู้หญิงที่ผมจะใช้ชีวิตด้วย จะมีหัวใจยังไง แป้งเบิกตากว้าง เลือดในกายเย็นเฉียบ ทุกอย่างในหัวหมุนติ้ว คุณหลอกฉัน ต้นเม้มปากแน่น ไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อรู้ความจริง แป้งหัวเราะออกมา เสียงหัวเราะสั้นๆแห้งผาก ความจริง ความจริงคือคุณกับพ่อทำให้คนคนหนึ่งต้องตกใจจนเกือบหัวใจวาย เธอร้องลั่น น้ำตาไหลไม่หยุด มือกำแหวนไว้แน่นจนเลือดซึม แป้งฟังผมก่อน ต้นเอื้อมมือมา แต่เธอถอยหลัง แสงไฟจากถนนส่องให้เห็นใบหน้าเธอเต็มไปด้วยความเจ็บ ฉันฟังมามากพอแล้วทั้งคำทดสอบทั้งคำโกหก เธอหมุนตัว แต่เสียงของต้นดังขึ้นอีกครั้ง พ่อไม่ได้ตาย เธอชะงัก หันกลับมาทันที ว่าไงนะ ต้นก้มลงข้างร่างของชายชรา แล้วถอดบางอย่างจากอกเสื้อออกมา มันคืออุปกรณ์เครื่องวัดชีพจรปลอม พร้อมสายไฟเล็กๆทุกอย่างเป็นการทดสอบแม้แต่ตอนที่เขาล้ม แป้งอ้าปาก พูดไม่ออก ร่างชายชราขยับเล็กน้อย ก่อนจะเปิดตาขึ้นช้าๆขอโทษนะหนู เสียงนั้นอ่อนแรง ฉันอยากเห็นว่าใจของเธอจะเลือกอะไรระหว่างภาพลักษณ์กับมนุษยธรรม แป้งทรุดลงคุกเข่า น้ำตาไหลพราก ทั้งความโกรธความกลัวและความโล่งใจ ปะปนกันจนแยกไม่ออก หนูไม่รู้จะพูดยังไง เธอพูดเสียงเบา มือยังสั่น ทุกอย่างมันมากเกินไป พ่อสามีมองหน้าเธอนิ่งๆคนที่ทำผิดไม่ใช่เธอคนเดียวหรอกหนู บางทีฉันก็ล้ำเส้นเกินไป แป้งเงยหน้ามอง ดวงตาเขาอ่อนโยนขึ้น แต่ในนั้นมีแววเศร้าลึก แต่จำไว้นะความดีไม่ใช่บททดสอบ มันคือสิ่งที่ต้องออกมาจากใจจริงๆสายลมเย็นพัดผ่าน กลิ่นฝนจางลง เสียงฟ้าร้องค่อยๆหายไป แต่ในหัวใจของแป้ง กลับเต็มไปด้วยเสียงสะท้อนของคำพูดนั้น เธอมองดูแหวนในมือ แล้วหันไปมองทั้งสองพ่อลูก ในดวงตาของเธอทั้งโกรธทั้งเข้าใจ แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไร เสียงจากด้านหลังดังขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นไม่คุ้น ไม่ใช่ของพ่อสามี ไม่ใช่ของต้น เป็นเสียงชายอีกคน แผ่วเบาแต่ชัดเจน พวกคุณกำลังเล่นอะไรอยู่กันแน่ แป้งหันกลับไป ชายร่างสูงในชุดกันฝนสีดำ ยืนอยู่ตรงทางแยก ใต้แสงไฟสลัว น้ำหยดจากปลายหมวกลงบนพื้น เสียงรองเท้าบูตอกระทบถนนซีเมนต์ดังเป็นจังหวะช้าๆ แป้งหันขวับ หัวใจเต้นแรง ต้นกับพ่อของเขาก็ชะงัก แววตาทั้งคู่เต็มไปด้วยความระแวง ชายแปลกหน้าก้าวออกมาจากเงามืด ใบหน้าถูกแสงสะท้อนจากไฟถนนเผยให้เห็นครึ่งหนึ่ง แววตาเยือกเย็น แต่มีประกายบางอย่างที่เหมือนรู้ทุกอย่างอยู่แล้ว คุณเป็นใคร ต้นถามเสียงแข็ง แต่ชายคนนั้นเพียงยิ้มบางๆ ผมแค่คนที่เห็นทุกอย่างตั้งแต่ต้น คำพูดนั้นทำให้แป้งใจหาย เห็นทุกอย่าง เธอทวนเสียงสั่น เขาพยักหน้า เห็นตอนที่คุณปฏิเสธชายขอทานคนนั้น เห็นตอนที่คุณกลับมาช่วยชายอีกคน เห็นตอนที่พ่อของเขาล้มลง ต้นขยับตัว สีหน้าเริ่มไม่มั่นคง คุณต้องการอะไร ชายปริศนายกมือขึ้น ในมือมีโทรศัพท์ บนหน้าจอปรากฏวิดีโอทั้งหมดที่เกิดขึ้น ภาพชัดเจนแม้ในแสงฝน ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ โลกสมัยนี้อะไรๆก็ถูกจับตาได้หมดเขาพูดเรียบๆบททดสอบของคุณอาจไม่ได้จบแค่ในครอบครัว แป้งหน้าซีด คุณจะทำอะไรกับมัน ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆผมยังไม่รู้ แต่อย่างน้อยมันก็เป็นเรื่องที่ผู้คนควรเห็น เรื่องของคนที่แสร้งเป็นขอทาน เพื่อทดสอบหัวใจคนอื่น แต่มองข้ามศักดิ์ศรีของมนุษย์ พ่อสามีของแป้งชะงัก สีหน้าซีดเผือด คุณกำลังจะขู่ผมเหรอ ไม่ ชายคนนั้นพูดเสียงราบ ผมแค่บอกว่าความจริงมันไม่ต้องทดสอบ เพราะสุดท้ายมันจะเผยตัวออกมาเอง สายลมเย็นพัดแรงขึ้น ไฟถนะนกระพริบ เสียงใบไม้สั่นระรัวเหมือนคำเตือน แป้งมองชายปริศนา มีบางอย่างในน้ำเสียงเขาคุ้นแปลกๆราวกับเคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน เธอจ้องใบหน้าเขาอีกครั้ง จนเห็นรอยแผลเล็กๆที่ข้างแก้ม เธออ้าปาก คุณคือคนขอทานคนนั้น ชายคนนั้นยิ้ม ใช่ ผมคือคนที่คุณปัดมือเมื่อวาน แป้งยืนนิ่ง เลือดในกายเย็นเฉียบ ชายปริศนาก้าวเข้ามาใกล้ คุณรู้ไหมว่าผมไม่ได้ต้องการอาหาร ผมต้องการแค่เห็นสายตาเมตตาจากใครสักคน น้ำเสียงเขาสั่นเล็กน้อย แต่เต็มไปด้วยแรงกดดันจนทุกคนเงียบ แต่ตอนนั้นไม่มีใครมองผมเป็นคนเลย ต้นหันไปมองพ่อของเขา แต่พ่อกลับยืนนิ่ง ดวงตาเต็มไปด้วยความสำนึกและความกลัว ชายคนนั้นหันไปหาพ่อสามีของแป้ง คุณเล่นบทขอทานได้แนบเนียน แต่คุณเคยรู้ไหมว่าคนที่คุณสวมบทนั้น มีชีวิตจริง มีความรู้สึกจริง และเจ็บจริง พ่อสามีหลุบตาลง ฝนเริ่มตกซ้ำอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่เย็นเหมือนเมื่อก่อน มันหนักอึดอัดและหนาวลึก ผมไม่อยากแก้แค้น ชายคนนั้นพูดต่อ ผมแค่อยากให้คุณรู้ว่า บางครั้งบทเรียนที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เราสร้างขึ้น แต่มันอยู่ในสิ่งที่เราทำโดยไม่ตั้งใจ แป้งก้มหน้า น้ำตาไหลปนกับน้ำฝน เธอไม่รู้จะพูดอะไร ในใจมีทั้งความละอายและสำนึก ต้นมองชายคนนั้นนิ่ง คุณต้องการอะไรจากเรา ชายคนนั้นเงียบไปครู่หนึ่ง จากนั้นเขายื่นโทรศัพท์ให้แป้ง ผมจะลบทุกอย่างถ้าคุณสัญญา สัญญาอะไรเธอถามเสียงแผ่ว ว่าวันหนึ่งคุณจะช่วยใครสักคน โดยไม่คิดว่าพวกเขาสมควรได้รับหรือไม่ เธอเงยหน้ามอง แววตาเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่ก็อบอุ่นอย่างประหลาด แป้งพยักหน้าช้าๆหนูสัญญาค่ะ ชายคนนั้นยิ้ม แล้วกดปุ่มบนหน้าจอ วิดีโอทั้งหมดหายไป เขาหันหลัง เดินหายเข้าไปในเงาฝน ไม่มีใครพูดอะไรอีก เหลือเพียงเสียงฝนตก กับแหวนทองในมือแป้ง ที่สะท้อนแสงไฟอ่อนๆและเสียงสุดท้ายของชายปริศนา ดังแว่วกลับมาในสายลม บางครั้งคนที่ถูกทดสอบ ไม่ใช่เธอเพียงคนเดียวหรอก แสงเช้าค่อยๆแทรกผ่านม่านฝนที่จางลง ท้องฟ้าเริ่มเผยสีทองอ่อน กลิ่นดินหลังฝนยังคงอบอวลในอากาศ แป้งยืนนิ่งอยู่ตรงจุดเดิม มือเธอยังกำแหวนทองไว้แน่น มันไม่ใช่เพียงเครื่องประดับอีกต่อไป แต่มันคือเครื่องเตือนใจ ต้นเดินเข้ามาใกล้ เงียบไม่พูดอะไร เพียงจับไหล่เธอเบาๆ ทั้งคู่มองไปในทิศทางที่ชายปริศนาเดินหายไป เขาจะกลับมาอีกไหมแป้งถามเสียงเบา ต้นส่ายหน้า บางทีเขาอาจไม่ต้องกลับมาแล้ว เพราะสิ่งที่เขาอยากให้เราเข้าใจ เราก็ได้รับมันแล้ว เธอยิ้มจางๆน้ำตายังคลอ แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความกลัวหรือเจ็บ มันคือการยอมรับ พ่อสามีเดินเข้ามาช้าๆใบหน้าที่เคยเคร่งเครียด เปลี่ยนเป็นอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความละอาย หนูแป้งฉันขอโทษ ฉันลืมไปว่าคนเราควรเรียนรู้จากความเมตตา ไม่ใช่จากการทดสอบ แป้งเงยหน้ามอง หนูไม่ได้โกรธค่ะ แต่หนูจะจำวันนี้ตลอดไป เธอก้มลง วางแหวนทองไว้ในมือของพ่อสามี ของสิ่งนี้มันควรอยู่กับคนที่เข้าใจค่าของมันมากกว่า เสียงนกเริ่มขับขาน แสงแดดแรกของวันใหม่สาดลงบนถนนเปียกฝน ทุกอย่างดูนิ่งสงบ เหมือนโลกได้สูดลมหายใจใหม่ แป้งเดินไปข้างหน้า ก้าวช้าๆแต่มั่นคง ในหัวเธอมีเพียงเสียงของชายปริศนา อย่าทำดีเพื่อให้ใครเห็นแต่จงทำดีเพราะใจอยากทำ เธอเงยหน้ามองท้องฟ้า ยิ้มทั้งน้ำตา เพราะรู้ว่าชีวิตหลังจากนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องราวของการทดสอบ จบลงท่ามกลางแสงอรุณ แต่บทเรียนของหัวใจ เพิ่งเริ่มต้นอย่างแท้จริง